สวัสดีครับ ผมเจนะครับจาก Winner Property นะครับวันนี้เนี่ยผมเองก็พามาดูที่ดินนะครับในจังหวัดราชบุรีนะครับซึ่งตัวที่ดินเนี่ยอยู่ในอำเภอเมืองนะครับตำบลสามเรือน ต้องมาดูตรงนี้ครับในส่วนของที่ดินตรงแปลงนี้เนี่ยติดถนนใหญ่นะครับตามไปดูตรงโน้นเนี่ยจะเป็นเส้นถนนเพชรเกษมนะครับสะดวกเลยนะครับแล้วก็ใกล้ๆตรงนี้เนี่ยก็จะมีเป็นนิคมอุตสาหกรรมนะครับราชบุรี ส่วนตัวที่ดินเนี่ยมีขนาด 25 ไร่นะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปดูนะครับว่าตัวแปลงที่ดินเนี่ยมีรูปลักษณะยังไงบ้าง แต่ว่าถ้าเราดูจากตรงนี้นะครับ ตัวแปลงที่ดินเนี่ยมีหน้ากว้างนะครับที่ติดถนนใหญ่เนี่ยเยอะนะครับซึ่งสามารถทำได้หลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นทำเป็นโชว์รูมรถยนต์หรือว่าจะทำธุรกิจอะไรต่าง ๆ ซึ่งเหมาะมากเลยนะครับโอเคยังไงเดี๋ยวตามไปดูครับ ครับแต่ตรงนั้นมานะครับที่เราเดินเข้ามาแปลงที่ดินเนี่ยก็จะติดกับที่ดินนะครับมีบ้านที่สร้างไว้แล้วนะครับถ้าเรามองตามไปนู่นนะฮะที่แนวที่ดินจะวิ่งไปสุดขอบตรงนี้นะครับแล้วกวาดไปถึงนู่นที่เรามีเป็นพื้นที่เปิดโล่งนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับภาพจากมุมสูงด้วยว่าเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูครับ สำหรับสุดท้ายนะครับเดี๋ยวผมมาสรุปอีกรอบหนึ่งนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ในตำบลสามเรือนนะครับอำเภอเมืองนะครับซึ่งตัวที่ดินเนี่ยห่างจากอำเภอเมืองเนี่ยเพียงแค่ 12 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับมีพื้นที่ดินขนาด 25 ไร่นะครับเหมาะกับการทำธุรกิจเพราะว่าติดถนนใหญ่นะครับก็สำหรับใครนะครับที่สนใจในที่ดินแปลงนี้นะครับติดต่อขอคุยรายละเอียดได้เลยนะครับผมยินดีให้บริการนะครับแล้วก็สามารถนัดชมที่ดินจริงได้นะครับก็สำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆที่ดินแปลงสวยแบบนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อรับข้อมูลโปรโมชั่นดีๆนะครับความรู้ดีๆนะครับผมเจนะครับ Winner Property แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ